หลังจากเทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไป บางคนก็จะถือฤกษ์งามยามดีออกรถใหม่ บางคนก็จะแต่งงานใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ส่วนผมเปลี่ยนขวดน้ำใหม่ ขวดน้ำเก่าก็เลยทิ้ง เสียดายอีกแล้วครับ วันนี้ก็มีไอเดียที่จะทำประโยชน์กับขวดน้ำเก่ามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับ อันดับแรกให้เราใช้ดอกเจดีนะครับ เจาะบริเวณฝาขวดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นจานเก่าที่ซื้อจากตลาดนัดนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะมาตัดยางในรถจักรยานนะครับ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ เป็นยางเก่าที่เราเปลี่ยนออก เราก็จะมาทาบ ตัดตามฝาขวดน้ำเลยครับ พอเราตัดได้แบบนี้เราก็จะยิงสกรูยึดเข้ากับจานครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่มีสว่านไฟฟ้าหรือว่าสว่านแบตเตอรี่ เราก็สามารถใช้ไขควงขันเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ดูเหมือนงานจะเข้าผมแล้วครับ เนื่องจากจานมันกรอบเกินไป มาเปลี่ยนลูกใหม่ครับ แล้วก็จะเจาะนำใช้ดอกเจดีย์นะครับ เจาะนำไปเลย วันนี้เมียผมยังไม่ได้ทำกับข้าวครับ เตาไฟเลยยังไม่ได้ใช้งาน แล้วก็จะยิงสกรูติดกับฝาขวดน้ำตรงนี้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่น้ำกันครับ น้ำนี่ก็เป็นน้ำฝนนะครับ แต่ดูเหมือนว่ารูมันจะเล็กเกินไปครับ ผมเลยจำเป็นต้องเจาะรูเพิ่มขนาดขึ้นไปอีก ให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ว่ามันน้ำจะไหลดีกว่าเดิมไหม ผมทำไปหลายอันแล้วนะไอ้ที่ให้น้ำไก่ แต่ว่ามันก็ไม่พอสักทีครับ ไก่ทั้งไก่ทั้งเป็ด เลี้ยงไว้เยอะมากครับ ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่น อ๋อ นี่ก็น่าจะได้แล้วครับ ตะกี้นี่มันไม่ไหลเลยครับ พอเวลาน้ำไหล ออกมาล้นรูตรงนี้แล้วมันก็จะหยุดไหลของมันเองนะครับ เห็นทำแบบนี้ก็จะมีคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อเอา แล้วก็จะมีคำถามว่าไก่จะชนล้มไหมนั่นครับ ลองดูดูครับว่าล้มไหมครับ ไก่ชนเมื่อกี้นะ ปกติผมจะเลี้ยงไก่แบบปล่อยนะครับ แต่นี่แม่ไก่ยังฟัก ผมให้แม่ไก่ฟักเองนะครับ ไม่ได้เอามาฟักในตู้ พอแม่ไก่ฟักแตกก็จะเอามาอนุบาลไว้ในบ่อนี้ครับ บ่อนี้มันเคยเป็นบ่อหนูเก่าครับ ผมเคยเลี้ยงหนู แล้วมาดูว่าเราจะเอาไปวางในสุ่มได้ไหม นี่นะครับ ของท้องตลาดผมก็เคยซื้อมาใช้นะครับ แต่ว่ามีอันเดียวนี่แหละครับ เหลือแค่อันเดียว เพราะว่าอันอื่นมันแตกพังหมดแล้วครับ อันนี้น่าจะอยู่ในร่มมันเลยไม่เสียครับ ก็วางในสุ่มได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะวางไว้ตามจุดต่างๆของบ้านนะครับ ไก่ก็จะเดินกินแบบบุฟเฟ่ครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามดูได้ครับง่ายๆ โอ้แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ